สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด หายนะแน่ เพื่อไทยแฉ แรงงานต่างชาติที่ภูเก็ต ฉีดวัคซีนน้อยมาก จี้ประยุทธ์ลาออก หากเปิดประเทศโควิดพุ่ง จิรายุ จี้รัฐบาล สนใจฉีดวัคซีนแรงงานต่างชาติ หลังพบปัญหาภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ ลั่น เปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจแน่ เตือนประชาชนอย่าประมาท การ์ดอย่าตก ที่รัฐสภา นายจิรายุห่วงทรัพย์ สสกรุงเทพมหานคร พรรคเพื่อไทย กล่าวถึงการเปิดประชุม สมัยสามัญ ในเดือนพฤศจิกายนว่า ตนทราบว่านายชวนหลีกภัย ประธานสภาผู้แทนราษฎร จะเพิ่มวาระการประชุมในวันที่ ห้า พฤศจิกายน โดยบรรจุเป็นเรื่องรับทราบรายงานของคณะกรรมาธิการ กมธ.เข้ามา ซึ่งตนเห็นว่านายชวนน่าจะเพิ่มวาระที่เกี่ยวกับสภาพปัญหาที่สำคัญ เช่น การแก้ไขสถานการณ์ปัญหาเรื่องโควิด สิบเก้า สรุปว่าที่ผ่านมา สามถึงสี่ เดือนนี้เป็นอย่างไรบ้างจะเปิดประเทศในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนนี้จะเป็นอย่างไร ซึ่งตนไม่ได้หมายความว่าไม่สำคัญ แต่สำคัญคือ หนึ่ง พฤศจิกายนจะเปิดเมืองหรือไม่ นายจิรายุกล่าวด้วยว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม ตนเดินทางไปจังหวัดภูเก็ตร่วมงานสัมมนาของสถาบันพระปกเกล้า และได้มีการพูดคุยถึงการเปิดภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตยอมรับว่าเหนื่อยเพราะต่างด้าวแรงงานไม่ว่าจากลาว กัมพูชา ฟิลิปปินส์ อินเดียที่อยู่ในจังหวัดภูเก็ตมีไม่น้อยกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ยังไม่ได้รับวัคซีน จึงขอเรียกร้องไปยังรัฐบาลให้ช่วยสนใจ ท่านอาจจะกลัวว่าคนไทยยังไม่ได้ฉีดเลย ต่างชาติจะฉีดได้อย่างไร ก็เป็นหน้าที่ของท่านที่ต้องแก้ปัญหาให้กับนักท่องเที่ยว ผมได้ไปเดินที่ย่าน Walking Street แถวป่าตองผมฉีดวัคซีนไปเรียบร้อย จองตั๋วเสร็จ จองตั๋วก็ตรวจสอบ แต่ที่ขึ้นเครื่องบิน แต่เมื่อไปเดินทาง Walking Street มีการตั้งด่านขอตรวจบุคคลอีก ขอดูหมอชนะ หมอพร้อม จึงทำให้คนไม่ค่อยเดินเข้าไป ผมไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไร แต่ผมฉีดแล้วจึงเดินเข้าไป นี่เป็นการแก้ไขปัญหาที่มีความเหลื่อมล้ำ และคิดแบบใช้ไม่ได้ คือไปกั้นแค่ถนนตรงนั้น แต่โควิดมันไม่ได้ไปที่ Walking Street ที่เดียวหรอกมันก็มีทุกที่ สิ่งนี้เป็นปัญหาของภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ นายจิรายุกล่าวต่อว่านอกจากนี้สมาคมผู้ประกอบการธุรกิจภูเก็ตบอกว่าวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน ตัวเลขนักท่องเที่ยวจะลดลง ตนถามว่าทำไม เขาบอกว่ารัฐบาลยังไม่ชัดเจนว่าประเทศที่จะให้เข้ามาที่จังหวัดภูเก็ต ตกลงให้เข้าไปที่สนามบินสุวรรณภูมิก่อนหรือไม่ แล้วจึงค่อยเข้ามาที่ภูเก็ต หรือเข้ามาที่ภูเก็ตเลย ต้องระบุประเทศหรือไม่ จะได้ไม่ต้องมีวีซ่า ซึ่งก็ยังไม่มีความชัดเจน ดังนั้นพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ต้องดูภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ของท่านให้ดีก่อน ย้อนกลับไปสามวันก่อนที่จะไปจังหวัดภูเก็ต กมธ.สารได้ตรวจราชการที่จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งมีปัญหาไม่เหมือนกับที่จังหวัดภูเก็ต คือก่อนขึ้นเครื่องไปตรวจผลการฉีดวัคซีนตั้งแต่ที่สนามบิน ลงเครื่องก็ตรวจอีก ก่อนจะเดินผ่านประตูสนามบินก็ตรวจอีก ซึ่งปรากฏว่าห้ามไปเที่ยวสี่อำเภอ ตนจึงขอถามรัฐบาลว่าคิดอะไรอยู่ให้นักท่องเที่ยวไปเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ได้ แต่ห้ามไปสี่อำเภอหรือให้ไปเฉพาะบางอำเภอของจังหวัดเชียงใหม่ นี่เป็นปัญหาจริงที่เกิดขึ้นของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ เราจึงไม่สามารถไว้วางใจได้อย่างแน่นอน และเรื่องนี้นำไปสู่การอภิปรายไม่ไว้วางใจต่อไป และขอเตือนประชาชนอย่าประมาท การ์ดอย่าตกหมอสุรวิทย์จี้บิ๊กตู่ หากเปิดประเทศโควิดพุ่ง ต้องลาออก หวั่นไวรัสระบาดรับเปิดเมือง สร้างหายนะให้ประเทศมหาศาล นายแพทย์สุรวิทย์ คนสมบูรณ์ สสชัยภูมิพรรคเพื่อไทย อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข กล่าวว่าโดยส่วนตัวเห็นด้วยกับนโยบายเปิดประเทศเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาล แต่กังวลใจว่าหากเปิดแล้วไม่สามารถที่จะป้องกันหรือคุมการระบาดของเชื้อไวรัสไม่อยู่ ส่งผลให้ประเทศไทยพบการแพร่กระจายของไวรัสรอบใหม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอน และรวมทั้งอาจมีเชื้อโควิดสายพันธุ์ใหม่เกิดขึ้นในประเทศไทยด้วย รัฐบาลควรที่จะมีมาตรการที่ชัดเจนในการปกป้องประชาชนในประเทศ การฉีดวัคซีนต้องฉีดให้ประชาชนทั้งประเทศมากกว่าร้อยละเจ็ดสิบของจำนวนประชากร ไม่ใช่จำนวนวัคซีนที่ฉีดทั้งหมดเพียง เจ็ดสิบ ล้านโดส หากรัฐบาลดำเนินการเรื่องวัคซีนดีกว่านี้ เร็วกว่านี้ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมการเปิดประเทศน่าจะเปิดได้เร็วกว่านี้ แต่รัฐบาลทำงานช้า ส่งผลเศรษฐกิจประเทศไทยฟื้นช้าตามไปด้วย นายแพทย์สุรวิทย์ยังกล่าวด้วยว่า หากเปิดประเทศแล้วพบว่าเกิดการระบาดครั้งใหม่กระจายทั่วประเทศ และมีประชาชนติดเชื้อเพิ่มเป็นจำนวนมาก รัฐบาลต้องรับผิดชอบโดยการลาออกเลยได้หรือไม่ เมื่อพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีกล้าที่จะเสี่ยง ก็ควรกล้าที่จะรับผิดชอบด้วย แต่ไม่ควรนำชีวิตประชาชนคนไทยมาเสี่ยงปัจจุบันรัฐบาลยังคุมการระบาดไม่ได้ แล้วยังเปิดประเทศ ก็เชื่อว่าหายนะคงมาถึงอีกไม่นาน เพราะศักยภาพในการคุมการระบาดของรัฐบาลติดลบมาโดยตลอด ดังนั้นการเปิดประเทศไทยอาจจะสูญเสียทั้งทรัพยากร ทั้งงบประมาณและชีวิตประชาชน หากรัฐฟังคำท้วงติง เร่งคลอดมาตรการที่รัดกุมรวมทั้งการระดมเจ้าหน้าที่ทำงานเชิงรุกจะช่วยป้องกันประชาชนได้มากกว่าไม่ทำอะไรเลย ขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จากมติชนสุดสัปดาห์ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ